แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับที่นิยมกันแบบไหนนะครับ ราคาที่เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆมีนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงเก่าๆโทรมๆแบบนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งกันมาได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีแบบยังไงนะ ยังขาวอยู่มีรอยพับนิดหน่อยนะครับ ก็พิมพ์เลขสองมาได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีแบบไม่ผ่านใช้แบบกิ๊บๆนะครับ ก็พิมพ์เลขสามกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่านะครับนักสะสมนิยมกันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีและพร้อมที่จะสะสมรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ ผ่านใช้แบบนี้นะครับอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สภาพแบบผ่านใช้หนักนะครับ ส่วนผ่านใช้น้อยมีรอยยับแล้วนะครับ ราคาตอนนี้นะครับปล่อยอยู่ที่นะครับเพื่อนๆปล่อยอยู่ที่นะครับสองร้อย บาทครับเพื่อนสองร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็ถ้าไม่ผ่านใช้เลยล่ะ มาลุ้นกันเลยครับ ถ้าไม่ผ่านใช้เลยนะครับ อยู่ที่นะครับอยู่ที่นะครับสามร้อย บาทครับ ไม่ผ่านใช้ใหม่กริปนะครับ เพื่อนๆคิดว่านะครับทุกวันนี้นะครับนักสะสมนะครับนิยมแบบไหนนะครับในสามแบบนี้ครับ